ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะในวันนี้ต่อไปจะพาทุกคนมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Uno กันเนาะซึ่งใน map นี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเล่นแบบ Uno แบบทั่วไปเลยเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันจะจัดอยู่ในเกม Roblox เนาะใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นเกม Uno เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นในเกมนี้ได้โอเคมามาดูกันว่าตาไพเนี่ยสามารถชนะได้หรือเปล่าเนาะจะบอกว่าเกม Uno เนี่ยก็เป็นเกมที่ตาไพเนี่ยเล่นมาตั้งแต่ประถมเนาะเออหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเนาะเออโอเคมาอ้าวสะพายตาไปแล้วเหรอ ขอใส่หนึ่งไปก่อนแล้วกันอุ้ยคนนี้เขาก็มีหนึ่งเป็นสีด้วย แล้วเป็นสีแดงที่ไฟไม่มีนะ คือเราต้องลงสีที่มันเหมือนกันเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเลขมันเหมือนกันเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ แล้วมันก็จะมีภาพแปลกๆ อย่างเช่น reverse skip ข้ามไป แล้วก็บวก บวกนี่บวก บวกนี่เป็นอะไรที่ที่เกเรมาก โอเค มันบวกสี่ใส่ฉัน ไอเด็ก พูดคำหยาบก็ไม่ได้ ไอหน้าหมา เออ ไอหน้าหมา ไอหน้าหมาบวกสี่ไปแล้วต้องมีไพ่อยู่สิบอัน โอ้โหแม่งเท่าไอไอบ้านี่เลย เนี่ย แล้วแบบ หืม จะชนะไหมเนี่ย ไอ้นี่เหลือสี่ละโอ้ยไม่เป็นไร แพ้ก็เป็นไร ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นกากหรือว่าไปเล่นโง่ๆแบบคนโง่ๆนี้ก็ต้องขออภัยเนาะ พอดีไฟก็ เกมนี้ไฟก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็แบบ โอ้โห ไอ้นี่แม่งบวกกี่อันแล้วเนี่ย เพื่อนจะบวกใส่มันก็ได้ หรือว่าถ้าไปจะ reverse เฮ้ย เป็นสีแดงอ่ะ แล้วไฟไม่มีสีแดง เอาบวกไปแล้ว ไอ้บ้า บ้า เอาแล้ว ไม่มีด้วย อ่ะ reverse กลับไป <laughs> คราวนี้ไอ้นี่ก็จะชนะแล้วเนี่ย โอเค เหลือไพ่อยู่สามอัน ไอ้นี่แม่งใกล้ใกล้ชนะละ แต่ไพ่นี่แบบดูไกลจากชาวบ้านมาก เพราะว่าแบบเหลือไปไอ้นี่เหลือเก้า นานนานนาน อย่านาน โอเค ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอม โอ้โห สีเขียวเต็มใบมือไปเลยเนี่ย เออ เปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีอะไร สีเหลือง สีเหลืองได้ไง โอเค มาเป็นสีได้ โอเค มาเป็นที่สีเขียวและสีอภัย สี <laughs> เอา reverse กลับไป เดี๋ยวมันก็ลงเพิ่มได้หรือเปล่า โอ้โห แม่ง มันมีสีเหลืองอะ แสดงว่าถ้าไปต้องเปลี่ยนสีใช่ไหม ไม่อะ ลงไม่ได้ บวกสอง เดี๋ยวดิ ถ้าบวกสอง แล้วมัน มันจะข้ามไปคนนี้ไป แล้วไอ้นั้นก็จะได้ลง โอเค ไม่เก็บ บาย แกมีสีเอง <laughs> โอเคไม่เป็นไรขอแก้มือขอแก้มือ อ๋อมีใครมาไม่รู้รอบนี้ คนนี้เป็นเจ้าของห้องนะแสดงว่าเขาจะได้เล่นก่อนคนแรก เออ เอาข้ามไอ้บ้า ข้าม ข้ามแต่ชัดเนี่ยบ้าหรือเปล่าเกเรอะไรวะ หรือว่ามันเห็นตะไคร้แต่งตัวเป็นไบเซ็กชวล เอาเล่นเป็นสีเหลืองก็ได้ไม่มีสีอื่นแล้ว เอาเป็นสีเขียวโอเคสีเขียวได้อยู่ ตัวใหญ่มันชอบข้ามฉันอะ เอา reverse กลับไปละ บวกสี่ไอ้นี่แม่งบวกสี่ไอ้นี่แม่งได้บวกเยอะจัง ถ้าไปเห็นตาที่แล้วมันก็บวกคนอื่นเยอะเหมือนกันนะเอาลงไม่ได้ โอเค ได้สีเหลือง <laughs> เสื่อมหน้า ชิบหายนะไงพอต้องไฟอยู่ใกล้ๆกับคนที่ไพ่เยอะๆนี่มันแบบอันตรายอ่ะเพราะแบบเราจะไม่รู้จะโดนอะไร อย่านะ reverse กลับไปโอ้ถ้าไฟไม่ได้ลงเนี่ยรอบนี้ โอเคเปลี่ยนสีได้ เฮ้ยคน คนนั้นเหลือสองแล้วอะโอ้โหอะไรแม่ง พอเปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตะไคร้แบบ ไม่ได้อะไรเลยอะ อย่านะเปลี่ยนสีดีนะถ้าเกิดไปโดนมันนี่ก็จบ อุ้ย เขาเปลี่ยนสีแล้วอะ โอ้ยดูไพ่ดิไพ่ไพ่เยอะกว่าเพื่อนเลยอะ อันนั้นอะสีอะไรอะ โอ้โหไม่ได้ลงสักทีหนึ่ง ตะไคร้ก็แบบเนี่ยไพ่ก็อยู่ที่หกกับเจ็ดตลอดเลยตะไคร้มากสุดแล้วตอนนี้ มีแต่ pro player กันเลยเนี่ยถ้าไปเล่นกับ pro player ได้ไงวะเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะเอ้า เดี๋ยวดิ ถ้าย้อนกลับไปนี่ก็โอเคบวกสองใส่คนนี้ก่อน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดิถ้าไฟว่าอีกอันหนึ่งมันต้องมีสีแดงแน่เลย เชื่อไหม ย้อนกลับไปก็ สีเหลืองมันเคยลงไปแล้วแสดงว่าคนนี้มันต้องมีสีแดงอาจจะมีสีแดงอันก็ได้ นั่นไง ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต่อไปก็คงเพียงเท่านี้เนาะใครชื่นชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กับกดติดตามให้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้แหละไปละบ๊ายบาย